วันนี้ก็มาต่อกันนะคะสำหรับท่านั่งนะคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องทริยมุกะเอกพดาภาชิโมทนาสนะนะคะ วันนี้ออยก็จะมาขอเสนอในท่า Janu Sirsasana A นั่นเองนะคะ ส่วน ในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด A B C นะคะ ซึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยก็จะเป็นออยนะมาแนะนำแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็นครูอัดนะคะ แล้วก็จบที่อาทิตย์สุดท้ายของจานุซีก็จะเป็นครูนิกของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง พอเรา jump through นะคะจาก downward dog นะ jump through มานั่งนะคะ เราก็จะเปิดขาออกทางด้านข้างนะคะทีนี้สิ่งที่ออยก็อยากจะฝากไว้ก็คือว่าบางครั้งนักเรียนอาจจะไม่ได้ รู้นะคะเหตุผลลึกๆนะว่าเอ๊ะเราจะมาเปลี่ยนขาเป็นแบบ B เป็นแบบ B แบบ C แล้วเราพับตัวไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะมุมมองหนึ่งของการทำท่าจานุเอนะคะ โดยที่เหตุผลก็คือจะอธิบายฟังดังต่อไปนี้นะคะ ออยมักจะสอนให้นักเรียนเนี่ยเปิดขาออกนะคะ โดยที่ขอบขาด้านนอกเนี่ยเป็น 90 องศานะคะ จะไม่ใช่สะโพกขนานแล้วข้างใน 90 นะ จะเป็นแบบตรงนี้ 90 นะคะ ความรู้สึกจะเหมือนเรานั่งไปที่มุมนะคะทีนี้เวลาเราจะพับตัวไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้น 3 อย่างนะ 3 อย่างนะคะ ก็คือการเปิดของสะโพกนะ การบิดของลำตัวนะคะ แล้วก็การพับตัวไปทางด้านหน้านะคะ step เนี่ยก็คือว่า หลังจากที่เราเปิดขาไปแล้วนะคะ เท้าอันนี้นะคะ แนบไปกับต้นขานะ เราจะหมุนต้นขาเข้าก่อนนะคะใน action แรกเนี่ยเราจะหมุนต้นขาเข้าก่อนนะ แล้วเราก็จะบิดลำตัวของเรานะ ในขณะที่เราพับตัวไปข้างหน้า โดยที่ต้องระมัดระวังอย่าให้ตัวเราเปิดออกแบบนี้นะคะ บิดตัวลงนะคะ พับตัวไปด้านหน้านะ เอามือจับกันนะคะ แล้วพอเราเริ่มหายใจ ให้หมุนต้นขาฝั่งขวาเนี่ยออกนะคะ โดยการที่คุยกับสะโพกเขาหน่อยว่า rotate เปิดออกนะ ดังนั้นสิ่งที่เรารู้สึกก็จะมีการเปิดสะโพก การบิด แล้วก็การพับตัวไปข้างหน้าค่ะ พอเรามี key action 3 อันแล้วนะค ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าในขณะที่เราบิดตัวมานะคะ หาขาที่ตรงเนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้นะคะ ว่าร่างตัวฝั่งเราตัวของเราฝั่งนี้นะคะ จะมีการหดนะ ทีนี้เวลาเราฝึกเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะเราต้องอยากให้สีข้างสองข้างเนี่ยมีความยืดเท่าๆกัน หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมีการยืดตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าให้ข้างหนึ่งหดตลอดแล้วข้างหนึ่งยืดตลอดนะคะ ดังนั้นพอเวลาที่เราบิดและพับตัวลงมาแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างหมุนต้นขาเข้าดึงกลับเข้าเบ้านะคะ แล้วพยายามกดสะโพกซ้ายนะคะ ลงยืดสี่ข้างตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็พับตัวลงไปไกลๆนะคะ ในขณะที่สะโพกขวาก็เปิดออกเช่นกัน ถึงแม้ว่าเราดูแล้วเนี่ยมองไปนะคะ สี่ข้างเราอาจจะไม่เท่ากันก็ตาม แต่ข้างในลึกๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกให้ได้ว่าเรายืดมันออกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่เราคุยกันเสมอว่า เวลาพับไปเนี่ยอย่าไปแอนก้น แล้วก็อย่าไปแอนสะโพกนะคะ กราวตัวเองลงตลอดเวลานะ เพื่อที่จะสามารถ control ร่างกายของเราได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆนะคะในจานุเอค่ะ จบไปแล้วนะคะว่า Key Point นะคะนะสิ่งที่น่าสนใจนะใน Janu Sirsasana A มีอะไรบ้างยังไงก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะคะ แล้วดีไม่ดียังไงเนี่ยมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ที่หน้าเพจหรือว่าที่คอมเมนต์ในทุกๆวิดีโอก็ได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย